สายข้าวหมูแดงหมูกรอบต้องห้ามพลาดครับกับตำนาน สี่สิบ กว่าปีแห่งถนนพระราม สอง กับร้านที่มีชื่อว่าข้าวหมูแดงการเคหะครับพิกัดร้านนะครับจะอยู่ติดริมถนนพระรามสองนะครับหรือพูดง่ายๆคือเข้ามาที่ปากซอยครับอูหนึ่งสี่เจ็ดนั่นเองครับพามาดูกันนะครับว่าทำไมร้านนี้นะครับจึงเป็นร้านในตำนานของชาวพระรามสองอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้นะครับเขาทำหมูแดงนะครับแบบย่างนะครับแล้วก็หมูกรอบเนี่ยคือย่างแบบเตาถ่านอ่อนๆเลยนะที่เด็ดนี้นะครับอยากจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างนะครับทั้งหมูแดงที่ย่างนะครับแล้วก็ตัวหมูกรอบที่ย่างแล้วก็ทีเด็ดคือกุนเชียงครับกุนเชียงอร่อยมาก ถึงตอนนี้นะครับสายข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับเห็นจานนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับแต่ว่าทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ว่ามาทานที่นี่ครับต้องสั่งนะครับนั่นก็คือข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงรวมทุกอย่างนะครับทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่จานละ ห้าสิบ บาทครับและนี่ครับคือ signature ครับน้ำพริกเผานะครับอย่าลืมราดลงไปในข้าวหมูแดงครับอร่อยแน่นอนครับแม้กระทั่งซื้อกลับบ้านมาก็ยังอร่อยนั่นเองครับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ชอบทานข้าวหมูแดงแบบหวานนะครับที่นี่ครับตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะว่าไม่ได้หวานแล้วก็ไม่ได้เค็มจนเกินไปครับรสชาติกลมกล่อมนะครับใครที่ไม่เคยมาลองอยากให้มาลองนะครับที่พระรามสองครับกับข้าวหมูแดงการเคหะ